ฉลองครับผมฉลองว่าไง
ผมก็ยินดีกับพี่ด้วยนะครับที่พี่ได้เป็นผู้ว่าสมใจแล้วนะครับ และผมก็เป็นเกียรติมากที่พี่ให้เกียรติมาฉลองกับผมในวันนี้
ครับผมวันนี้พี่ชัชชาติมาดื่มด้วยนะครับผม
นะ ยินดีมากจริงเพื่อกรุงเทพของเรา ล่าสุดพี่นำไปแล้วตอนนี้ นำเป็นแสนเลยนะที่สองนี่ห่างกันหลายหมื่นนะ น่าจะได้แล้วแหละ พี่ไม่ต้องกังวลนะ
ลุยนะพี่ลุย
คืนนี้พี่พักผ่อนให้สบายแล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยตื่นมาใส่บาตรแล้วก็ไปรับตำแหน่งโอเคนะ
ลุยนะพี่ลุยนะต้องลุยนะต้องลุยนะ
ลุยนะ ได้ได้แน่ไม่ต้องกังวลนี่น่ากังวลนะเนี่ยอย่าไปกังวลผมว่าอย่ากังวลได้อยู่แล้วโอเคนะ กรุงเทพ
เฮ้ย ตีสองตีสามมึงไปไหนเนี่ย
เอาป้ายไปคืนนะดิ
คืนใครอ่ะ
เนี่ยมันคือที่เดิม
<laughs> ทำไมวะ
TikTok เขาบอกมาว่าให้เอาไปคืนนะมันผิดกฎอ่ะ กูว่ากลัวพี่ชัชชาติเขาจะไม่ได้ตำแหน่งเขาบอกว่าถ้าเอาป้ายมาเนี่ย
มึง
พี่ชัชชาติจะเดือดร้อน
แล้วมึงก็เดินไปคืนเขาอย่างเงี้ยนะ
กูก็ต้องเดินไปคืน
โอ้ยโคตรสุดเลย
TikTok นะเอาไปคืนแล้วเด้อ
โอเคนะครับเอาไปคืนนะครับผม
เออ
ขอบคุณทุกทุกคอมเมนต์นะครับผมที่ติเตียนกันมานะครับขอบคุณมากนะครับผม ฉลองครับผมฉลองว่าไง
ผมก็ยินดีกับพี่ด้วยนะครับที่พี่ได้เป็นผู้ว่าสมใจแล้วนะครับ และผมก็เป็นเกียรติมากที่พี่ให้เกียรติมาฉลองกับผมในวันนี้
ครับผมวันนี้พี่ชัชชาติมาดื่มด้วยนะครับผม
นะ ยินดีมากจริงเพื่อกรุงเทพของเรา ล่าสุดพี่นำไปแล้วตอนนี้ นำเป็นแสนเลยนะที่สองนี่ห่างกันหลายหมื่นนะ น่าจะได้แล้วแหละ พี่ไม่ต้องกังวลนะคืนนี้พี่พักผ่อนให้สบายแล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยตื่นมาใส่บาตรแล้วก็ไปรับตำแหน่งโอเคนะ
ลุยนะพี่ลุย ลุยนะพี่ลุยนะต้องลุยนะต้องลุยนะ
ลุยนะ ได้ได้แน่ไม่ต้องกังวลนี่น่ากังวลนะเนี่ยอย่าไปกังวลผมว่าอย่ากังวลได้อยู่แล้วโอเคนะ กรุงเทพ
เฮ้ย ตีสองตีสามมึงไปไหนเนี่ย
เอาป้ายไปคืนนะดิ
คืนใครอ่ะ
เนี่ยมันคือที่เดิม
<laughs> ทำไมวะ
TikTok เขาบอกมาว่าให้เอาไปคืนนะมันผิดกฎอ่ะ กูว่ากลัวพี่ชัชชาติเขาจะไม่ได้ตำแหน่งเขาบอกว่าถ้าเอาป้ายมาเนี่ย
มึง
พี่ชัชชาติจะเดือดร้อน
แล้วมึงก็เดินไปคืนเขาอย่างเงี้ยนะ
กูก็ต้องเดินไปคืน
โอ้ยโคตรสุดเลย
TikTok นะเอาไปคืนแล้วเด้อ
โอเคนะครับเอาไปคืนนะครับผม
เออ
ขอบคุณทุกทุกคอมเมนต์นะครับผมที่ติเตียนกันมานะครับขอบคุณมากนะครับผม